นุ่นวรนุชเปิดใจ สาเหตุไม่ลงรูปคู่ต๊อดปิติ ชีวิตคู่ 15 ปีรักยังมั่นคง เกือบ 15 ปีแล้ว ที่นางเอกนุ่นวรนุชตกลงปรงใจใช้ชีวิตคู่กับนักธุรกิจต๊อดปิติ ไม่ได้หวานหวือหวา แต่ของรักมั่นคงกันเรื่อยมา เรื่องลงรูปคู่กันหรือโมเมนต์หวานๆนุ่นบอกว่าต๊อดไม่ใช่นักแสดง เขารู้สึกว่าถ้าลงรูปคู่กันแล้ว ใครอาจจะมาวิพากษ์วิจารณ์เยอะ เขาก็ไม่ได้ชอบ เขาเป็นนักธุรกิจส่วนนุ่นยังทำงาน เขาก็โอเค ไม่ว่าอะไร เขายังอยากแข่งรถ ยังอยากแข่งแบดมินตัน ก็ทำไปเลย ไม่ได้ว่าอะไร ทุกคนก็จะมีสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมีความสุข แล้วก็คือ support ซึ่งกันและกัน หากวันใดลงรูปคู่ใน IG จะกลายเป็นประเด็นข่าวทันที แต่ถ้า IG ต๊อดมีรูปนุ่น อาจจะเป็นเรื่องแปลกมาก มันเป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน ไม่ได้มีกันว่าจะต้องลงไม่ลง ความรักตอนนี้ happy ดี อยู่กันสองคน มีความสุข แต่ก็ไม่ได้อยู่กันสองคนตลอดเวลา ต่างคนต่างทำงาน กลับบ้านมาเจอกัน ทานข้าวกัน เวลาอยู่ด้วยกัน หรือไปเที่ยวกันสองคนคือน้อยมาก ส่วนตัวจะชอบมีเพื่อนไปด้วยมากกว่า สมมติไปเที่ยวต่างประเทศ จะได้มีคนช่วยกันกิน